มีหนามด้วยอ่ะ
มันข้ามไม่ได้นะทุกคน มันอาจจะข้ามได้แต่เรารู้สึกว่ามันอันตรายเกินไปนะ ฝั่งนู้นไม่มีต้นไม้รอรับ เราก็เลยจะเดินกลับทางเดิม แต่ว่าตอนนี้เรานั่งก่อน มันเหนื่อยนะทุกคน กว่าจะมาถึงตรงนี้ เอาพิมพ์เสร็จมาวะ ยาดม โอ้ของเราอ่ะ ไม่รู้มีไหม เดี๋ยวไปเดินลงทางนั้นแหละ แล้วเดินขึ้น ถ้าแบบไม่ได้จริงๆก็แบบ อยู่แค่ชั้นหนึ่ง นึกออกไหม เหนื่อย บอกให้นะ อยู่ตรงเนี้ย มันดูเหมือนธรรมดา แต่พอไปอยู่บนต้นไม้ตรงนั้นอ่ะ มันเห็นลงไปถึงข้างล่าง ยาวลงไปดู แต่ก็คือแบบยังไม่ทันเสียวนะ แต่ถ้าข้ามไปกูว่าน่าจะเสียวขากลับอ่ะ แต่ว่าเราจะกลับทางนอกไง อุ้ยโดนขูด ตอน ไปดู
สะพานแล้วก็มีทางลงไปเล่นน้ำ
อ๋อ มันมีทางลงทางนี้ไง เหมือนเมื่อก่อนใช่ไหม เออเออไป เราเดินไปหาที่นั่งนะทุกคน เพราะว่าเราเริ่มหิวแล้วตอนนี้ อุ๊บ ต้องจับ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ลาดชันเยอะ เพราะว่ามันมองเห็นนะทุกคน ไอ้ไม้นี่ก็คืออยู่ดักทางมาก นายสไลด์มันลงไปได้ไหม ต้องต้องใช้มือไง เดี๋ยวมันบาดตีน เพราะว่าเดี๋ยวมันลื่น สไลด์ลงไปเลยเออ เดี๋ยวมันบาด ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเนี่ยแบบมันอันตรายแบบเนี้ย ตั้งอยู่แบบเนี้ย ถอดรองเท้านิดนึง ขาลงเราไม่แน่เราอาจจะ รอให้เพื่อนลงไปก่อนแล้วเราจะกลับ เพราะว่ามัน ทางมันลงยากนะ เราจะเก็บกล้องนะ โอ๊ยติดผม โอเค ลงมาถึงข้างล่างแล้ว อาจจะมีแบบบังอะไรบ้างนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้มือเราต้องใช้จับนะทุกคน มันจะลื่นนะทุกคน ขาลง ขาขึ้นจะไม่ลื่นเท่าไหร่ถ้ากลิ้งลงไปก็ตกนู่นเลยนะทุกคน ก็ต้องพยายามทรงตัวให้ดี อ๋อ มันมีทางลงทั้งสองฝั่งนะข้างล่าง เดี๋ยวเราไปทางล่างนะทุกคน ใส่รองเท้าก่อน ร้อนมาก ฮัลโหล ว่าไงพวก
สบายดี
เกือบตายแล้วเมื่อกี้ เกือบไม่รอด
เยอะแล้วแต่ไม่ได้อะไรมันไม่ตายหรอก
รอดมาได้
ตรงนี้มันสบายดีเยอะ
น่านั่นเป็นชิงช้าปะ น่าจะใช่
นี่มันนี่ตาย
เราถ่ายลงมาตรงนั้นอ่ะ ตรงข้างหินก้อนนั้นอ่ะ ปลาเยอะมากเลย
เออนี่ก็ลูกปลาเป็นปลาโต๊ะ
อืม เดี๋ยว นายก็เอาแบบที่มันไม่ไหลดิ
เดี๋ยวนี่
นายไปตรงทรายอ่ะ แล้วขุด
ถ้าอยู่ก้อนหินแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เรา record หรือยังวะอ๋อ rec แล้ว
ไม่รู้ อ่ะ
ก้อนไหนก้อนนั้น
เราลงมาทำไมอ่ะ
ฮะ
เกย์อ่ะไม่เอาขึ้นแบบ
มันแบบสวยๆหน่อย
แม่กูเที่ยวเลยกูใส่กางเกงขายาวเอาขึ้นไปก็ได้
อุ้ยปลาเยอะอ่ะ ตรงเนี้ยแสงไม่ค่อยดีแต่ว่าไม่เป็นไรถ่ายตรงนี้ก่อนแป๊บนึงแล้วค่อยตั้ง
ก้อนหินนั่นน่ะ
อยากเออบังนะ
นั่นสิ
ไอ้วอแดดวิ่งตาม
ข้างล่างก็กินไปเลย
กระเป๋าหน้ามันจะมีซอสพริกอยู่ที่ตัว ให้มันถุงเดียวเอง
เขาไม่รู้ มันคือเขาถุงนึงไงเขาก็ให้มึงมาถุงนึง
ถุงไม่ใหญ่ ความฝันเราไปไม่ถึงนะ แต่เนี่ยเดินขึ้นไม่ได้หรอก เหมือนเมื่อก่อนนะ แล้วก็ยังเดินเมื่อก่อนมันวิ่งเก่งเลย ปลาเดิน เพราะมันปลาชนิดเดียวพวกนั้นอ่ะ ตัวใหญ่ๆ เห็นไหม มันลูกกล้องจับเราเห็นมันจากทางนั้น สวยมากเลยตรงนั้นอ่ะชั้นนั้นน่าถ่าย ว้าว เอาทางเดินระหว่างไม่ต้องขึ้นมาถึงชั้นบนสุดสุดนู้นนะก็ได้ที่เกียจเดิน
แต่ว่าตอนนั้น
แต่ว่าเดินขึ้นไปตรงนั้นได้ เนี่ยจากจะเทียบกับทางนี้ เขาไปถ่าย เห็นไหม หรือว่าจะเดินลงข้างล่างไปแล้วก็ขึ้นจากล่างสุด
ขึ้นขึ้นไปไหน
เออลงไป ดูจากลงด้านล่าง มีทางเดินขึ้นหลายทาง นี่คือมาหาอะไร มันหนักมันคือไป
ลงแล้วมั้ง
กินมันดู บอกว่าไม่ต้องนะ อ๋อไม่ต้องแล้วอ่ะ พิมพ์พิมพ์ไปเดี๋ยวมันถึงเอง อืมผีเสื้อ
ชอบต้นไม้มัน
ใช่เหมือนกัน
ที่เดินลงมาปุ๊บคือลงมาแค่ตรงนี้เลยเพราะว่าแบบ ชอบตรงเนี้ยชอบปะ เมื่อก่อนตรงนี้น้ำไม่เยอะ น้ำไม่
เมื่อก่อนมันไม่ไหลตรงนั้นเขาทำตรงนั้นเพิ่มไง
ได้
บอกไหมให้ให้ตรงกลางเป็นเอง
เพราะว่าเดินได้เลยเมื่อก่อน
อืม เรายังจำได้วิ่งไล่รองเท้าอ่ะแต่กระบุงอ่ะน้ำไหลลงมา
เนี่ยเดี๋ยวเราน้ำพวกเราเนี่ยเดี๋ยวต้องวิ่งไล่
มันไม่มามั้ง
รองเท้าเราคู่ต้องร้อยเก้าสิบนะ
เออเสื้อไม่ขายขายไม่ได้เมื่อกี้มันไม่ไม่ออกมาค่ะ
ไม่เป็นไรเราเอามาดัก
บางทีนะเราว่าเราคงเล่นแบบนั้น คงไม่ไปต่อแล้วนะ ก็มันจะเสียตรงนี้ แต่ว่า